Action เดือ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวมีดแบบทรง อัปเดตนะครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมา เป็นมาเชเต้นะผมมาเชเต้เล่มนี้นะผมทรงนี้จะต่างกันกับทรงที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมเนาะ
นั่งลงนั่งลง
มาดูความแตกต่างของมันยังไงนะผมเนาะ ความแตกต่างของมาเชเต้ ทรงนี้นะผมเนาะ มันค่อนข้างที่จะหลังโค้งนะผมสังเกตดูดีๆนะผม
ยกสูงให้เว้ย
สูงแล้วครับโอเคต่ำๆหน่อย มือกล้องบอกว่าสูงเกินไปนี่คือความโค้งสันหลังเขาจะโค้งนะผม โค้งออก โค้งๆไม่เหมือนกับมาเชเต้ที่ผมได้อัดคลิปไว้คลิปก่อนๆนู้นนะครับผมมาเชเต้เล่มนั้นนะผม หัวจะใหญ่นะผมแล้วจะเรียวมาเล็กครับผมแต่สำหรับมาเชเต้ทรงนี้นะผมค่อนข้างที่จะ ขนานไปขนานกับหัวนะผมคือเป็นแบบที่ลูกค้าสั่งมานะผมแบบที่ลูกค้าสั่งมาแต่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งแบบที่มียอดสั่งมาก พอสมควรนะผมกับทรงนี้นะผม ดูให้ชัดนะครับ จะต่างกันกับที่เราเคยรีวิวไปนะครับผม เห็นไหมฮะดูท้องนะผมดูท้องดูท้องดูท้องก็คือให้ดูท้องครับผม เจ้าของมาโฟกัสที่ท้อง ดูท้องนะผม คือท้องกับเล่มนั้นไอ้เล่มที่ทรงที่เราเคยรีวิวไปจะต่างกันนะครับผม ทรงนี้จะค่อนข้างที่จะเรียวๆเรียวๆหัวจะเล็กนะผม เป็นอีกหนึ่งทรงที่มียอดสั่งก็เยอะพอสมควร เป็นแนวบุกบุกลุยๆเป็นแนวเดินป่าสายโหดๆนะครับผม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ สามารถฟันไม้กินเนื้อไม้ได้ดี อีกหนึ่งเล่มเลยนะผมสำหรับประสบการณ์นะผมประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับผม เล่มนี้ ถือว่าทรงเนี้ยถือว่าฟันไม้ได้ดี กินเนื้อไม้ได้ดีมากครับผมอีกทรงหนึ่ง ก็ถ้าจบ ผมได้รีวิวจบหมดทุกเล่มทุกทรงแล้วนะผมก็คลิปต่อไปเราก็จะมาทำการรีวิวการฟันนะผมฟันให้ดูว่ามีดแต่ละทรงไล่มาตั้งแต่ มาเชเต้ใบข้าว แรมโบ้4คัตติ้งปารัง ทุกเล่มนะผมทุกทรงนะผมจะมาฟันให้ดูเป็น ทรงละหนึ่งคลิปในการฟันไม้นะผมว่า ระหว่างมีดแต่ละทรง ทรงไหนที่จะฟันใช้งานได้ดีกว่ากันนะผมเนาะแล้วก็ ไอ้ทรงไหนที่เหมาะสำหรับการใช้ฟันนะผมเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะผม ก็เป็นทรงสุดท้ายแล้วนะผม ทรงสุดท้ายแล้ว
อืม
สำหรับการ
ยัง
รีวิวทรงมีด
ไม่สุดท้าย
นะ
ยังไม่สุดท้ายยังยังยัง
ยังอีกเหรอยังมีอีกเหรอตรงไหน
ยังเดี๋ยวจะให้ดู
ยังมีอีกใช่ไหม
นี่
โอ้โหมือ <laughs> ตากล้องของเราบอกว่ายังมีอยู่ครับผม มันเยอะครับผมเอาจริงๆคือทรงที่เราทำอยู่ตัวเนี้ยเยอะมากเยอะมากๆคือ ส่วนมากก็มีลูกค้า เราได้รับส่งจากลูกค้ามาลูกค้าได้ส่งวิดีโอบ้างก็ส่งวิดีโอส่งแบบ ส่งมาให้นะผม เราก็ทำเสร็จแล้วก็ แชร์นะผมแชร์ให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูเผื่อลูกค้าชอบใจตรงกันก็สามารถ สั่งทำได้นะผม ยังตกลงนี่คือยังใช่ไหมครับ
ยัง
ยังอีกมีอยู่ใช่ไหม
ยังยัง
ยังมีครับผมยังมียังเหลืออยู่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นว่าทรงไหนนะครับผมเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม FC ทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ